สวัสดีค่ะ 你好ค่ะนักเรียนที่รัก ไม่ได้เจอกันนานมาตั้งแบบอาทิตย์หนึ่ง ก็คือจริงๆแล้วเจตนาก็คือว่าอาทิตย์ที่แล้วที่แบบไม่ได้ให้วิดีโอไปใช่ไหม เจตนาก็คือว่าไออาทิตย์เนี้ยที่ที่เราจะเรียนต่อไปเนี่ยค่ะ วันที่เจ็ดที่แปดเนี่ย คือเราจะได้มาเรียนกันในโรงเรียน เออแล้วครูก็จะแบบ แล้วซื้อก็จะได้แบบสอนอย่างมีความสุขอะไรเงี้ย อ่ะ สรุปว่าเขาก็ปิดไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาเรียนกันในวิดีโอ ทีนี้ซื้อก็จะเดี๋ยวอีกแป๊บเดียวก็จะสอบปลายภาคแล้วเนาะนะคะ โอเค อาทิตย์ที่แล้วแล้วเรียนเกี่ยวกับตรุษจีนไปแล้วแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ อาทิตย์นี้ก็เหมือนกัน อ่ะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของวันอะไรใกล้จะมาแล้ว วันวันมาฆบูชา ไม่ใช่นะคะ วันชิงมิ่ง ไม่ใช่ วันวาเลนไทน์นะคะ วันวาเลนไทน์ก็คือวันจันทร์หน้านะคะ วันจันทร์หน้าวันที่สิบสี่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าภาษาจีนเนี่ย วันวาเลนไทน์พูดว่ายังไง อ่ะ อันนี้ไม่มีในชีทนะคะ เดี๋ยวซื้อส่งอันนี้ให้เหมือนเดิม จดใส่สมุดก็ได้ ฉิงเหริน อ่ะ มาดูก่อน คำว่าฉิงเหรินนะคะ เหรินแปลว่าคน อ่ะ เราน่าจะเคยเรียนแล้ว คนนะคะ คำว่าฉิงเนี่ย มาจากคำว่าสิ้นฉิงการชิงที่แปลว่าความรู้สึกเกี่ยวกับความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ ก็หมายถึงแบบความรู้สึกเกี่ยวกับความรักความอะไรเงี้ย ก็หมายถึงแบบคนรัก คนรักกัน เจียเนี่ย คำนี้อ่านว่าเจียนะคะ แปลว่าเทศกาล เพราะฉะนั้น ชิงเหรินเจีย เอามารวมกันแล้วมันก็เกี่ยวกับเทศกาลของคู่รัก อารมณ์นั้น เทศกาลของคู่รักของคนสองคนของคนรักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นชิงเหรินเจียนะคะ ชิงเหรินเจีย เอาดีๆมันก็คือแปลว่าเทศกาล อ่ะ วงเล็บเทศกาลหรือว่าวันวาเลนไทน์นั่นเอง วันวาเลนไทน์แบบสากลนะคะ คือตรงกับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ของทุกปีนะคะ อ่ะ เราเรียนไปแล้วนะคะ เดือนกุมภาพันธ์คือเดือนที่สองนะคะ เอาเดือนขึ้นก่อน ก็เป็นเออเย่อ่า สิบสี่ก็十四号อ่า อันนี้เผื่อในข้อสอบเราซื้อถามนะว่า情人节คือ是什เอ่อ是几月几号ก็คือตรงกับวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรนะคะ ก็คือตรงกับ二月十四号นะคะ อันนี้เรียนไปแล้ว อ่า เน้นก่อน เน้น เน้น ฉันเน้นแบบ เน้นแบบยังไงดีอะ อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ นี่นะคะ เผื่อคือถามในข้อสอบเนาะนะคะ ดอกจันไว้二月十四号นะคะ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ อ่ะ <laughs> ฉลองไปแล้วอ่ะ อ่ะ แต่ทีนี้เรามาดูก่อนว่าวันแห่งความรักของประเทศจีนเนี่ย หรือว่าของจีนเนี่ย มีวันไหนกันบ้างที่สามารถเป็นวันแห่งความรักได้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือชิงเหรินเจียตรงกลางเนี่ย ที่เราที่เราซื้อแนะนำไปเมื่อกี้นะคะ คือวันที่สิบสี่ เดือนสองนั่นเองใช่ไหม ทีนี้เรามาดูข้างๆเนี่ยค่ะ หัวใจสีทอง อ่ะ หัวใจสีทองนะคะ อ่านว่า เทศกาลชีซี เทศกาลชีซีนะคะ เติมคำว่าเจียที่แปลว่าเทศกาลไปด้วยก็ได้ ชีซีนะคะ ชีซี ก็คือชี แปลว่าเจ็ดใช่ไหม เทศกาลนี้นะคะ จะเหมือนกับมีมีมีเยอะเลย คือในแถบเอเชียเนาะ จะเป็นแบบที่ญี่ปุ่นก็มีวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดค่ะ มันคือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ด คือวันแห่งความรักของจีนจริงๆนะคะ เป็นแบบ traditional ก็คือแบบแบบสมัยก่อนเลยอะไรเงี้ยค่ะ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด เขาก็จะมีตำนานต่างๆแบบนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราค่อยเรียนกัน อ่ะ คือชีชีเจียนะคะ อีกอันนึงคือเป็นเทศกาลวันบอกรัก วันบอกรักนะคะ ในโลกอินเทอร์เน็ต ก็คือ ห้า สองศูนย์ เจียนั่นเอง ห้าคืออะไร อ่านับเลข 一二三四五อูใช่ไหม อ่า เลขห้าคืออู นี่ล่ะ สองคือเอออ่า เลขศูนย์เรายังไม่เคยเรียนคือคำว่าหลิงนะคะ เทศกาลคือคำว่าเจียนั่นเอง อูเออหลิงเจีย อูเออหลิงนะคะ ก็คือเดือนห้าวันที่ยี่สิบนั่นเอง เดือนห้าวันที่ยี่สิบก็คือเดือนพฤษภาวันที่ยี่สิบอารมณ์นั้น เป็นวันบอกรักนะคะ เป็นเทศกาลแบบบอกรักในโลกอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เออ อูเออหลิง เราพิมพ์ไปอูเออหลิง อ่ะ อูเออหลิงนะคะ เป็น เป็นเหมือนรหัสลับที่คนจีนเนี่ยใช้พูดว่า我爱你เออ我爱你จำไว้นะคะอูเออหลิง ถ้ามีคนพิมพ์ว่าอูเออหลิงให้เราเมื่อไหร่เนี่ย เฮ้ย อันนี้เลย เธอรักฉันหรอ เธอเป็นคนจีน เธอรักฉันหรอ อ๋อเปล่า เราทวงหนี้เธออะ เธอติด <laughs> เธอติดหนี้เราอยู่ห้าสองศูนย์บาท เออ นะ นะ ไม่ใช่นะคะ ห้าสองศูนย์นะคะ อูเออหลิงนะคะ เป็นเทศกาลบอกรักนะคะ อ่ะ มีคำอธิบายอยู่ข้างล่างนะคะ นี่ อันแรกเลย อันนี้อันแรก อันที่หนึ่ง ชีชีเจียนะคะ ชีชีเจียก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นเอง อ่า วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ชีเย่ ชู ชีอันนี้เผื่อซื้อถามในข้อสอบนะ ว่าชีชีเจียตรงกับอะไรนะคะ วันแห่งความรักนะคะ เป็นตำนานหนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้า อันนี้ก็จะเป็นตำนานสมัยก่อนนะ ก็คือเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า หนุ่มเลี้ยงวัวเนี่ยเป็นคนธรรมดาที่มารักกับสาวทอผ้าที่เป็น เป็นนางฟ้า ซึ่งมันผิดกฎของสวรรค์ใช่ไหมคะ สองคนนี้ก็เลยโดนพรากออกจากกัน ทีนี้ด้วยความรักของทั้งสอง อ่ะ ไอ้ผู้ชายเนี่ยก็ขึ้นสวรรค์ไปตามปุ๊บ ทีนี้แบบมันอยู่ใกล้กันไม่ได้ เพราะว่ามีอุปสรรคนู่นนี่นั่นกั้นไว้อยู่ทีนี้ เอ่อ คนที่เป็นแบบ คนที่ปกครองสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยเห็นใจ เนาะ เห็นใจเขาก็เลยว่า อ่ะ โอเค ปีนึงเนี่ยได้เจอกันได้ครั้งเดียว ได้จับมือถือแขนกอดกันนู่นนี่นั่นกันได้ครั้งเดียวนะ ก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนั่นเอง แล้วก็จะเป็นสะพานนกนางแอ่นเชื่อมหากัน อารมณ์นั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทศกาลแห่งความรักของเมืองจีนเลยนะคะ วันที่เจ็ดเดือนเจ็ด ต่อมาชิงเหรินเจี๋ย อันที่สองค่ะ ก็คือ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ 二月十四号 หรือว่า十四日นะคะ อันนี้ เราจะใช้คำว่ารื่อ คำว่าห้าวก็ได้นะ คำว่ารื่อก็จะเป็นภาษาเขียนสักหน่อย นะ วันแห่งความรักจากฝั่งตะวันตกนะคะ ก็คือเทศกาลแห่งความรักปกติเลย อ่า สำหรับอันที่สามนะคะ อู五二零节五月二十日หรือว่า二十号นะคะ วันแห่งความรักจากศัพท์แสลงนะคะ บนอินเทอร์เน็ต เออ อูเออร์หลิงนี่ก็มันเป็นแสลงจริงๆ แสลงคืออะไร แสลงก็คือ คำที่แบบเป็นแบบวัยรุ่นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ อูเออร์หลิง อูเออร์หลิง 我爱你我爱你 เออ มันก็เป็นศัพท์แสลงมานะคะ ประมาณนี้เนาะ มีอยู่สามแบบ นี่คือ ก็จะให้เห็นว่า เอ้ย มันไม่ได้มีแค่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันเดียวนะ ที่ ที่คนจีนเขาเห็นว่าเป็นวันบอกรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ วันแห่งความรักฉันมีเธอทุกวันนะ อ่ะ อันที่หนึ่งคือ ชีซีเจีย ชีซีเจีย ตรงกับ ชีเย่ชูชี ชีเย่ชูชี ก็คือวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะคะ อันที่สองค่ะ 情人节情人节二月十四号นะคะ 二月十四号ต่อมาอันที่สามค่ะ 五二零节五月二十号นะคะ อืม โอเค ต่อมาค่ะ 情人节礼物情人节เรารู้อยู่แล้วว่ามันคือ วาเลนไทน์ถูกไหม 情人节นี่แปลว่าวาเลนไทน์เลยนะคะ ส่วนคำว่า 礼物แปลว่า gift ค่ะ หรือว่า ของขวัญนะคะ ของของขวัญ ของขวัญนะคะ 情人节礼物ของขวัญวันวาเลนไทน์เนี่ย ที่คนจีนนิยมให้กันในวันแห่งความรักเนี่ย มีอะไรบ้างนะคะ ที่เว้นไว้เพราะว่าเราซื้อจะวาดเอง แกเชื่อไหมว่าให้กำลังใจเราซื้อหน่อยนะว่าเราซื้อวาดรูปได้อะ อันแรกเลยค่ะ อันแรกแน่นอนอยู่แล้วเฉียว เคอรี่ เฉียวเคอรี่นะคะแปลว่า ช็อกโกแลตนะคะ เออฉันจะวาดช็อกโกแลตยังไงวะแก เอ่ออันนี้เป็น ถุงถัง เออเป็นซองที่แกะมาแล้วกัน อันนี้เป็นช็อกโกแลตบาร์ เอ้ยเอ้ยมันก็เป็นช็อกโกแลตอยู่นะ นี่ <laughs> ยี่ห้อแพมนะคะ <laughs> ยี่ห้อสิอ่ะอ่ะช็อกโกแลตนะเฉียวเคอรี่ เฉียวชอเออชอชิงไม่เอกนะคะสระเอี่ยว อ่ะเหมือนคำว่าเหี่ยวแต่ว่าเปลี่ยนจากหอยอข้างในเป็นชอชิงนะคะเฉียวเคอรี่ อ่าแปลว่า ช็อกโกแลตเขียนยังไงอ่ะเขียนไม่ค่อยเป็นแล้วช็อกโกแลตนะคะไปดูด้วยว่าถูกหรือเปล่านะ อ่าช็อกโกแลตนะเฉียวเคอรี่อันที่หนึ่ง อันนี้ยกมาให้หกอย่างนะ ต่อมาค่ะอ่านว่า เหมย กุยฮวา ควาแปลว่าดอกไม้นะคะ เหมยกุยแปลว่ากุหลาบ เหมยกุยควาแน่นอนก็คือดอกกุหลาบนั่นเอง นะคะ ปลูกดอกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอ เก้าพันเก้าร้อยเฮ้ยทำไมฉันวาดเหมือนดอกอุตภิษยังไงไม่รู้ว่า เดี๋ยวนะฉันต้องวาดกุหลาบยังไง อย่างนี้แล้วกัน เก้าพันเก้าร้อย พวกแกไม่ทันหรอก พวกแกไม่ทันหรอก คือที่จริงเราซื้อก็ไม่ทันหรอกเพลงเนี้ย แต่ว่าแบบดูหนังอะไรมาแล้วก็ <laughs> ซึมซับมานะคะ อ่า ดอกกุหลาบแดง อ่า โอเค ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบแดงกำลังบานอะไรนะ <laughs> เหมยกุยควานะคะ แปลว่าดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบ อ่า ดอกกุหลาบนี้มันก็จะมีเป็นสีเนาะ มันก็จะมีหลากหลายความหมายนะคะ ไปหาเอาเอง <laughs> ต่อมาอันที่สามค่ะ อ่านว่า เจี้ย จือ เจี้ยจือ เจี้ยนะคะ เจี้ยจือ แปลว่าแหวนนะคะ แหวน ในที่นี้ไม่ได้พูดถึงว่าแหวนเพชรอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นแหวนที่ แหวนอะไรก็ได้ค่ะ ก็เรียกว่าเจี้ยจือหมดเลย นะคะ ให้แหวน แหวนสแตนเลส แหวนดินปั้นที่ ที่ตอนนี้วัยรุ่นเขา เขาฮิตกันเนาะ แหวนดินปั้นน่ารักน่ารักอะไรเงี้ย ก็เรียกว่าเจี้ยจือนะคะ เจี้ยจือ อ่า แหวนนะคะ แหวน ต่อมาค่ะ อันที่สี่นะคะ อ่านว่า เชียงเฟิน ล่าจูเซียงเฟินนะคะแปลว่าหอมที่มีกลิ่นหอมนะคะแปลว่าที่มีกลิ่นหอมล่าจูนะคะแปลว่าเทียน อ่ะเอามารวมกันก็คือเซียงเฟินล่าจูก็คือเทียนหอมนั่นเอง อ่าเทียนหอมนะคะเทียนหอม ก็กำลังฮิตเลย ฮิตก็คือมันจะเป็นแบบรูปต่างๆอะไรรูปเค้กรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะในในไอจงไอจีเนาะที่เราซื้อเห็นนะเราซื้อก็ที่จริงเราซื้อก็ชอบ เคยซื้อมาไม่ได้จุดนะมันน่ารักเกินไปก็โชว์ก็เอาไว้ตั้งโชว์แล้วสรุปหายไปไหนไม่รู้ <laughs> สรุปหายไปไหนไม่รู้นะคะอ่าอันนี้คือเทียนหอมนั่นเอง ต่อมาอันที่ห้าค่ะมีแหวนแล้วก็มีสร้อยนะคะอ่านว่า เสี่ยงเลี่ยน เสี่ยงเลี่ยนนะคะก็คือสร้อยนั่นเอง แบบสร้อยอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะสร้อยกุ้งกุ้งกิ้งกิ้งกิ้ง สร้อยทองสร้อยสร้อยนี่ก็เสี่ยงเลี่ยนนะคะเป็นเรียกรวมๆเสี่ยงเลี่ยน ต่อมาค่ะอันเบสิกเลยอันนี้นะคะเบสิกเลย ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วฉิง เหริน เจี๋ยแปลว่าวันวาเลนไทน์ใช่ไหมมาดูสองคำข้างหลังค่ะอ่านว่า เฮ่อข่า อ๋อ เฮ่อข่าเฮ่อข่าแปลว่าการ์ดนะคะแปลว่าการ์ดอวยพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ情人节贺卡ก็แปลว่าการ์ดวันวาเลนไทน์นั่นเองอันนี้ back to basic มากๆเลยนะคะ อ่าว่า ฉันก็วาเลนไทน์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดมาแล้วก็แบบเด้งๆหัวใจนะคะการ์ด วาเลนไทน์ อืม โอเคนะคะอ่ะหกอย่างนี้นะคะ情人节礼物ของขวัญที่คนจีนนิยมให้กันในวันวาเลนไทน์เนี่ยมีอะไรบ้าง มีถึงหกอย่างด้วยกันนะคะที่เอามาให้วันนี้ อันที่หนึ่งค่ะ เฉียวเคอรี่ เฉียวเคอรี่ อันที่สองเหมยกุยฮวา เหมยกุยฮวา อันที่สามเจี้ยจือ เจี้ยจือ อันที่สี่香氛蜡烛香氛蜡烛อันที่ห้า项链项链โอ๊ยลืมเขียนให้นะคะสร้อย สร้อยคอนะคะ项链อันที่หกค่ะ情人节贺卡情人节贺卡การ์ดวันวาเลนไทน์นะคะ อ่าต่อมาค่ะบอกรักบอกชอบเป็นภาษาจีนอันนี้อาจจะคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วเราเราเรียนคำว่าภาษารักคุณนะคะ我爱你อืม我爱你ใช่ไหมเอ่ยทีนี้เราสามารถเปลี่ยนสรรพนามได้เออเออใช่เปลี่ยนสรรพนามได้เนี่ยเปลี่ยนจากวอเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะแบบสมมติเราซื้อชื่อแพมใช่ไหมคะแพมไอ้มาม่าอะไรอย่างเงี้ยเออแพมรักคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักโรงเรียนรักน้ำรักปลารักซากุระนะคะนี่ก็เปลี่ยนได้นะคะเนี่ยเปลี่ยนเป็นแบบอื่นๆได้ นะคะเปลี่ยนเป็นคนอื่นเปลี่ยนเป็นคนสัตว์สิ่งของอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันแค่เปลี่ยนจากคำว่าอ้ายเป็นคำว่า喜欢อันนี้เรียนแล้วนะคะ 我喜欢你喜欢เนี่ยแปลว่าชอบ ไม่ถึงกับรักหรอกแปลว่าชอบเฉยๆไม่มีหรอกรักยิ้มไม่แต่ยิ้มแล้วรักเลย ปิ๊ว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  นะคะ我喜欢你นะคะ ฉันชอบคุณ หรือว่า จะไม่จะไม่จะไม่เป็นคนก็ได้แบบชอบกินชอบช็อกโกแลตอะอะไรเงี้ย มีคนถามว่าเอ้ยอยากได้อยากได้情人节礼物เนี่ยอยากได้อะไรอยากได้ของขวัญวันวาเลนไทน์อยากได้อะไรคะอ๋อ我喜欢巧克力เอ้ยฉันชอบช็อกโกแลตนะอืม หรือว่าเอ้ยฉันชอบเงินนะ我喜欢钱อะไรเงี้ยเออก็ให้ให้ซองแดงฉันก็ได้ <laughs> อ่ะมีอีกอันนึงค่ะที่เป็นศัพท์วัยรุ่นเนาะเป็นศัพท์วัยรุ่นนะคะ คือคำนี้ค่ะ เพิ่มคำว่า เพิ่มคำนี้มาไว้ข้างหน้า verb นะอ่านว่า ชาวนะคะอ่านว่าชาว我超爱你我超爱你我กับ你ก็เปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะคะ爱ก็เปลี่ยนเป็นสีหวนก็ได้ เปลี่ยนเป็นคำว่า 喜欢เออ喜欢ได้我超ส่วนคำว่าชาวเนี่ยค่ะเป็นศัพท์วัยรุ่นเหมือนกัน我超爱你แปลว่าโคตรรักเองเลยนะคะชาวเนี่ยแปลว่าโคตรแปลว่าแบบมากๆนะคะแปลว่าโคตร ฉันโคตรรักเธอเลยว่ะ เออแบบฉันรักเธอแบบ ฉันรักเธอแบบโคตรๆเลยอะอะไรเงี้ยหรือว่า我超喜欢你อุ้ยฉันชอบเธอโคตรๆเลยว่ะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นศัพท์วัยรุ่นนิดนึงนะคะ我超爱你หรือว่า我超喜欢你นะอันนี้คือสามารถเอาไว้เป็นแคปชั่นภาษาจีนได้นะคะแคปชั่นวาเลนไทน์นี้นะคะอ่าโอเค อันนี้ไม่มีอะไรมากก็สามอันพอ มาแคปชั่นจริงๆสำหรับวันวาเลนไทน์มีให้ทั้งหมดสามแบบนะสำหรับแบบแรกก็คือคนที่ in a relationship นะคะ คือคนที่มีแฟนแล้วนะมีคนที่ชอบแล้ว และเขาก็ชอบเรานะ โอ้แก ต้องต้องวงเล็บแบบนี้นะ ต้องวงเล็บแบบนี้นะคะ อ่า ก็เอาประโยคนี้ไปเลยค่ะ有你真好有你真好有แปลว่ามีนะคะ你แปลว่าคุณ真แปลว่าจริงๆ好แปลว่าดีนะคะอ่ะบอกแล้วว่าวิธีการแปลภาษาจีนที่ดีคือให้เราเนี่ยแยกทุกคำออกมาเป็นภาษาไทยก่อนถูกไหม แล้วค่อยใช้ skill คนไทยตั้งแต่เกิดของเราเนี่ย ซึ่งเราซื้อรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมี skill นี้ติดตัวมาอยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็เรียงให้มันเป็นภาษาไทยให้สวยๆหน่อย คือ有มี你คุณ真จริงๆ好ดี มีคุณจริงๆดี ก็คือมีคุณเนี่ยดีจริงๆเลยนะคะ หรือว่าดีจริงๆเลยที่มีคุณก็ได้ อ่าหรือจะไปให้สวยๆกว่านี้ก็คือ有你真好แปลภาษาไทยให้สวยๆเป็นไงอะพูดยังไงดี ดีจังที่มีเธออยู่ตรงนี้ อ่า ดีจังเลยที่มีเธออยู่ตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แปลให้มันสวยๆเนาะนะคะ有你真好นะคะ有你真好ต่อมาค่ะสำหรับคนที่อยากจะไปแบบสารภาพรักขอเป็นแฟนในวันวาเลนไทน์นี้นะคะนะคะนักเรียนค่ะ我们อืม交往吧อืม我们交往吧我们นะคะ我们แปลว่าพวกเรา พวกเรานะคะ พวกเราสองคนเนี่ย พวกเรา เจียวหว่าง แปลว่า in a relationship นะคะ เจียวหว่าง แปลว่าเป็นแฟนนะคะ เป็นแฟน แบบแปลว่าเป็นแฟนเลยอะเอ่อปะเนี่ยแปลว่าเถอะนะคะ เถอะ พวกเราเป็นแฟน อาจจะมีคำว่ากันเอาไว้ตรงนี้ด้วยก็ได้ พวกเราเนี่ยมาเป็นแฟนกันเถอะนะ我们交往吧เออ ไว้ไป อันนี้ไปแบบไว้สารภาพรักหรือ เฮ้ยเฮ้ยพี่แขนเป็นอะไรอ่ะ แขนเป็นฟอ ขอเป็นแฟน ขอเป็นแฟนนะคะ我们交往吧เอาไว้ขอคนนั้นเป็นแฟนนะคะ อันนี้ใช้ได้หมดเลย เป็นยูนิเซ็กนะคะ ใช้ได้หมดเลยเนาะ ยูนิเซ็กคืออะไร ยูนิเซ็กคือใช้ได้หมดเลยทั้งผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าจะเป็น แอล จี บี ที หรือว่าเพศไหนก็ตามนะคะ ใช้ประโยคนี้ได้หมดเลยที่เราซื้อเลือกมาเนี่ย ไม่ไม่แบ่งเพศไม่แบ่งอะไรนะคะ ใช้ได้หมดเลยอ่ะ ต่อมาค่ะสำหรับคนที่เพิ่งอกหักนะคะ หรือเราซื้อเอง แกฉันจะบอกเลยว่าฉันแบบ เออแต่ฉันฟื้นตัวแล้วแหละ <laughs> คนเราอะเนาะก็ต้องมีบ้างอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นคำปลอบใจสำหรับคนที่แบบอกหักนะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้ อยู่คนเดียวอีกแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ เรามีของกิน มีที่นอน มีเพื่อนนะคะ มีพ่อมีแม่ที่รักเรานะคะ แล้วก็มีโควิดที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะทุกคน เข้าใจไหมเอ่ยนะคะ มาดูกัน ประโยคนี้เด็ดนะคะ旧的不续新的不来อ่า旧的旧的旧แปลว่าเก่า的แปลว่าของ ปูชี่นะคะ อ่ะคำว่าปู้เนี่ยมันก็คือคำว่าปู้แหละ แต่ว่ามันบวกเสียงสี่ไง เพราะฉะนั้นคำว่าปู้ก็เลยต้องกลายเป็นเสียงสองนะคะ อันนี้ก็ ไม่ต้องจำอะไรเยอะ แค่จำว่าเราซื้อพาพาอ่านว่าอะไรก็พอ เดี๋ยวเราปวดหัวเนาะ ปูชี่นะคะ แปลว่า ไม่ไป ถ้าชี่แปลว่าไปนะคะ ไป ทำไมปอปาฉันเป็นแบบเนี้ย ไปนะคะ เก่าตรงข้ามกับ คำว่าอะไร คำว่าอะไร ก็ต้องตรงข้ามกับคำว่าใหม่สิคะ น้องๆ ใหม่นะคะ ใหม่ ของ ปู้หลายนะคะ ปู้หลายก็ปู้ก็แปลว่าไม่เนาะ ปู้แปลว่าไม่ หลายแปลว่ามานะคะ 旧的不去新的不来แปลว่า เก่าไม่ไป ใหม่ก็ไม่มาเว้ย เออ แบบมั่นๆนะ เก่าไม่ เอ่อ แปลให้มันเป็นเก่าไป ใหม่มาละกัน <laughs> หรือว่าใครจะชอบแปลยาวๆให้เราแบบนึกออกก็ได้ เอ้ย ของเก่าไม่ไปของใหม่ก็ไม่มานะคะ ประมาณนี้เนาะ อันนี้เด็ดมาก ซื้อชอบมากนะคะ เลิฟซื้อ ใครไม่ซื้อ ก็ซื้อแพมซื้อนะคะ <laughs> 旧的不去新的不来อ่ะ แกไปเขียนภาษาไทยกันเอาเองนะ ฟังเสียงฉันดีๆ 旧的不去新的不来โอเคนะ อ่ะ ต่อมาค่ะ แนะนำเพลงที่น่าฟังสำหรับวาเลนไทน์นี้นะคะ เยอะแยะมากมาย ตอนแรกก็ ก็ว่าจะเลือกมาให้แหละ แต่ว่า โอ้เยอะเหลือเกินนะคะ ก็เลยบอกว่า ก็เลยจะบอกแล้วว่า เนี่ย ใน YouTube เนี่ยไปเลือกเอานะคะ ไอ้จีนจิ้มจุ่มเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ของเราซื้อนะ แต่ว่า <laughs> เราซื้อมาแนะนำให้เราฟังเฉยๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเนี่ยแปลเพลงจีนนะคะ เผื่อใครแบบหาเพลงอะไรฟังแล้วอยากรู้ความหมายด้วยอะไรเงี้ย ก็ลองไปฟังดู นะคะ ก็ลองไปฟังดู มีทั้งเพลงอกหัก เพลงรัก เพลงนู่น เพลงนี่ ต่อมาค่ะ การบ้านของเรา ให้ทำการ์ดคำศัพท์นะคะ เกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์นะคะ โดยไม่ซ้ำกับคำศัพท์ที่สอนไปในบทเรียนนะคะ ทำใส่สมุดหรือ แคนวา ก็ได้ อ่า อันนี้นะคะ เราซื้อยกตัวอย่างมา เราซื้อเนี่ย ทำเป็นแค่แผ่น สี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เนี่ย แผ่นแค่เนี้ย คือเอาไปแปะลงในสมุดก็ได้ หรือว่าจะทำใน แคนวา ก็ได้นะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง อยาก อยากได้แคปชั่นอะ อยากได้แคปชั่นวันวาเลนไทน์ที่เด็ดๆนะคะ แคปชั่นวาเลนไทน์เด็ดๆ เราเลิกกันเถอะ เออ ภาษาจีน 我们จุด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  เขียนพินอินด้วย อันนี้ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างไม่ได้บอกให้เอาคำว่าเราเลิกกันเถอะนะ ถ้าเห็น ถ้าเห็นใครเอาตัวอย่างฉันไปทำการบ้านนะ ฉันหักคะแนนนะ โอเคไหมเอ่ย ก็ให้ทำงานแบบง่ายๆ ชิวๆนะคะ ปกติเลย เพราะว่าก็เป็นการเอื้ออำนวยความสะดวกให้เราด้วยเนาะนะคะ แล้วก็ ไม่ได้เจอเราซื้อนานมาก ที่จริงเราซื้อก็อยากจะ จะแบบ เจอเราบ้าง เจอแบบวิดีโอคอลหากันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่า ซื้อไม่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 ค่อยมีความไม่สะดวกนิดนึงแบบขออภัยจริงๆ เพราะว่า เออ เป็นเหตุผลส่วนตัวจริงๆ <laughs> ไว้แบบเราซื้อโอเคขึ้นแล้วในเรื่องต่างๆนะ เดี๋ยวคือจะมาเจอเราแน่นอน ตอนนี้ก็ขอแบบส่งวิดีโอให้ดูก่อนแบบอย่าว่ากันนะคะ ขออนุญาตจริงๆ เราบางทีก็เกรงใจนักเรียนเหมือนกันนะ เกรงใจนักเรียนมากว่าแบบ อุ๊ย ฉันไม่ ฉันไม่เจอนักเรียนเลยแบบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อ่ะ เดี๋ยวซื้อส่ง อันนี้ให้เนาะ เดี๋ยวซื้อส่งอันนี้ให้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมการบ้านเราด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย เจเจียน